อันว่าสัจจะด้วยอันว่าธรรมด้วยอันว่าความไม่เบียดเบียนด้วยอันว่าความสำรวมด้วยอันว่าความฝึกด้วยมีอยู่ในบุคคลใดอันว่าบุคคลนั้นแลเป็นผู้มีมนทินอันคลายแล้วเป็นปราชญ์ย่อมเป็นอันว่าบุคคลนั้นอันเราย่อมกล่าวก่อนว่าเป็นพระเถระดังนี้ดังนี้ อันว่าอัตว่า อัญชราน้อมไปรอบแล้วดังนี้ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาแห่งบทว่าปริปักโกดังนี้อันว่าอธิบายว่าถึงแล้วซึ่งความเป็นแห่งบุคคลผู้เจริญแล้วดังนี้ อันว่าอธิบายว่าชื่อว่าผู้แก่แล้วเปล่าเพราะความไม่มีแห่งธรรมทั้งหลายอันเป็นเครื่องกระทำซึ่งความเป็นพระเถระในภายในดังนี้แห่งบทว่าโมฆะชิโนดังนี้ อันว่าอัตว่าก็อันว่าสัจจะอันมีอย่างสี่ เพราะความที่แห่งสัจจะทั้งหลายเหล่านั้นเป็นบทอันตนแทงตลอดแล้วด้วยอาการทั้งหลายสิบหกด้วย อันว่าโลกุตตรธรรมชื่อว่ามีอย่างเก้าเพราะความที่แห่งโลกุตตรธรรมนั้นเป็นธรรมอันตนกระทำให้แจ้งแล้วด้วยญาณด้วยมีอยู่ในบุคคลใด ดังนี้ แห่งบทว่าสัจจันจะดังนี้ อันว่าคำนั่นว่าอหิงสาดังนี้เป็นคำสักว่าอันทรงแสดงไว้โดยความเป็นคืออันไม่เบียดเบียนย่อมเป็น อันว่าอธิบายว่าก็อันว่าอัปปมัญญาภาวนา แม้อันมีอย่างสี่มีอยู่ในบุคคลใดดังนี้อันว่าศีลด้วยนั่นเทียวอันว่าความสำรวมซึ่งอินทรีย์ด้วยชื่อว่าสัญญโมทะโมอันว่าอาจว่าเป็นผู้มีมนทินอันนำออกแล้วด้วยมรรคญาณดังนี้แห่งบทว่าวันตะมะโลดังนี้ อันว่าอาจว่าพูดถึงพร้อมแล้วด้วยปัญญาเป็นเครื่องทรงจำดังนี้แห่งบทว่าทีโรดังนี้ อันว่าอาจว่าอันว่าบุคคลนั้น อันพระผู้มีพระภาคย่อมตรัสเรียกก่อนว่าเป็นพระเถระดังนี้เพราะความที่แห่งบุคคลนั้นเป็นผู้มาตามพร้อมแล้วด้วยธรรมทั้งหลายอันเป็นเครื่องกระทำซึ่งความเป็นผู้มั่นคงเหล่านี้ดังนี้แห่งบทว่าเถโรดังนี้จบประโยคเก่ง ในการที่สลงแห่งเทศนาอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นตั้งอยู่เฉพาะแล้วในพระอรหันต์ดังนี้แลอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าลกุณกะภัททิยะจบแล้ว อันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้มากพร้อมอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งภิกษุทั้งหลายผู้มากพร้อมตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า นวากรณะมัตเตนะดังนี้เป็นต้น ต่อไปเป็นประโยคเก่ง ดังจะกล่าวโดยพิสดารในสมัยหนึ่งอันว่าพระเถระทั้งหลายบางพวกเห็นแล้วซึ่งภิกษุหนุ่มทั้งหลายด้วยซึ่งสามเณรทั้งหลายด้วยกระทำอยู่ซึ่งความขวนขวายทั้งหลายมีการย้อมซึ่งจีวรเป็นต้นแก่อาจารย์ผู้บอกซึ่งธรรมทั้งหลายของตนนั่นเทียว